สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์สายแดงนะครับ แทรกเตอร์ยันม่าสี่สิบเก้าแรงม้านะครับผม สวัสดีลูกค้าใหม่นะที่เปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับก็มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับวันนี้เรามานำเสนอกับ ยันม่าสี่สิบเก้าแรงนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เรานำเสนอกับยันม่าสี่สิบเก้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับระบบเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอย นะครับ สีโดยรวมสีเดิมนะครับจะมีงานเก็บสีก็สีกระทะล้อนะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ นี่เลยนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงนะครับใช้งานไม่มากนะครับ รถจดทะเบียนปีห้าหกนะฮะ นี่ครับด้านหน้าปะไม่มีดใครที่ตามหารถแทรกเตอร์ยันม่านะครับสี่สิบเก้าแรงม้าสภาพสวยๆนะครับก็เชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นี่เลยยันม่าสี่สิบเก้าแรงสวยๆนะครับเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับลูกค้า เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟนะครับไฮดรอลิกอะไรต่างๆนะครับด้านท้ายก็สีสันเดิมๆนะครับนี้เพลา พี ดี โอ นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะผานพรวนจะเป็นผานหก อ่า ซี เอ็ม ที นะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับยันม่าสี่สิบเก้าแรงม้านะครับ สวยๆนะฮะ นี่ มีหนวดกุ้งยันคานหน้านะครับประคองคานด้วยนะครับ เอาเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับระบบไฮดรอลิกนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลย ครับ ตัวเพา พี ที โอ นะครับ ขับง่ายครับยันม่า ลองดูขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทำงานได้คล่องตัวครับกับยันม่าร์ สี่สิบเก้า แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับมาทดลองขับกันได้นะครับ ใครที่ต้องการหายันม่าร์สี่สิบเก้าแรงม้านะครับผมนี่เลยตัวนี้สวยๆมาใหม่ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ